ย่อมือตั้งยังกะหม่อมจอมเทียนน้อมปะเรียนน้อมปะเรียนบูชา สักการะสักการะพระเทโรโพธิญาณยอดยิ่งแม่น
สาธุโอ้ช่วงนี้กูเจอแต่คนที่สวยงามๆเลยช่วงนี้ ไม่รู้ดวงอะไรกูลังหนานะ หล่อๆด้วยเนาะ อ่ากูก็เป็นพระหน้าตาดีนะดูแล โอเคเนาะได้ลูกกตัญญูหมดเนาะ
อันนี้ส่วนหนึ่ง
ใครจะใครจะถ่ายด้วย
เยี่ยมมากเลย นะ
เอาใครถ่ายด้วยนะเอาเอาหนึ่งสองสาม
คนไหนชื่ออิงฟ้า อืมเห็นตัวจริงแล้ววันเนี้ยมาอืม
ถ่ายหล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 าย
ทำให้พระหัวใจไม่ดีเลยนะ <laughs> เออเนาะขออนุโมทนาด้วยเนาะสาธุ มา อ่า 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 สาธุสาธุ เยี่ยมมากๆเลยขอให้ปังๆอ่า